สวัสดีครับ ผมพงศธรนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมุดสรุปคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัยกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สมุฏฐานวินิจฉัยกล่าวถึงการค้นหาสาเหตุของไข้ แล้วก็ตรวจวินิจฉัยพยากรณ์โรคด้วยสมุฏฐานต่างๆ ดังนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคลิปดีๆ จะเสิร์ฟไปถึงมือถือท่านและคอมพิวเตอร์ท่าน กองพิกัดสมุฏฐาน 4 ประการมี 1. ธาตุสมุฏฐานพิกัดทั้ง 4 ประการมีคำว่าพิกัดเข้ามา 2. ฤดูสมุฏฐานแบ่งเป็นฤดู 3 และฤดู 6 และกล่าวโดยฤดูพิสดาร 3. อายุสมุฏฐานสังเกตอายุแตกต่างกับคัมภีร์เวชศึกษา 4. การสมุฏฐาน การ 3 มีการกลางวันและกลางคืน รวมทั้งเรื่องสันนิบาตโทษ 3 มีเอกโทษ ทุวันโทษและตีโทษ และธาตุสี่กำเริบหย่อนพิการตามจักรราศี ผู้แต่งคาดว่าจะเป็นปู่ชีวกโกมารภัจนะครับคำว่ามิจฉาแปลว่าไม่รู้แจ้ง เสทยานแพทย์ แปลว่าแพทย์ที่รู้แจ้งนะครับ ต่อไปเรามาดูธาตุสมุฏฐาน ธาตุสมุฏฐานมี 4 จับวิปริตเป็นชาติจรณะพินนะ ก็เกิดขึ้นจาก 1. สมุฏฐานปฐวีธาตุพิการ จะวิปริตเป็นชาติจรณะพินนะก็อาศัยหทัยวัตถุ อุทริยะและกาลีสะ 2. สมุฏฐานอาโปธาตุพิกัดจะวิปริตเป็นชาติจรณะพินนะก็อาศัยสอเสมหะ อุระเสมหะ คู่เสมหะ 3. สมุฏฐานวายโยธาตุพิกัดจะวิปริตเป็นชาติจรณะพินนะก็อาศัยหทัยวตะ สัตตกวตะ สุมนาวตะ 4. สมุฏฐานเตโชธาตุพิกัดจะวิปริตเป็นชาติจรณะพินนะก็อาศัยพัทธปิตตะ อพัทธปิตตะและกำเดา ต่อไปเรามาดูจักราจารคติสมุฏฐานธาตุพิกัดนำมารวมกับเดือนจักรจันทรคติ เรียกเป็นจักรราศีและมีช่วงกำเริบหย่อนพิการ เรามาดูตารางซ้ายมือก่อนนะครับ เริ่มจากราศีเมแรม1ข้ามเดือน 4 ถึงขึ้น15ข้ามเดือน 5 ราศีพฤษแรม1ข้ามเดือน 5 ถึง15ข้ามเดือน 6 ราศีเมถุนแรม1ข้ามเดือน 6 ถึงขึ้น15ข้ามเดือน 7 ราศีกรกฎ แรม1ค่ำเดือน 7ถึงขึ้น15ค่ำเดือน 8 ต่อไปก็เป็นราศีสิงห์แรม1ค่ำเดือน 8ถึง10ขึ้น15ค่ำเดือน 9 ราศีกันแรม1ค่ำเดือน 9ถึง15ค่ำเดือน 10 ราศีตุลแรม1ค่ำเดือน 10ถึง10ขึ้น15ค่ำเดือน 11 ราศีพิจิกแรม1ค่ำเดือน 11ถึงขึ้น15ค่ำเดือน 12 ราศีธนูแรม1ค่ำเดือน 12ถึงขึ้น15ค่ำเดือน 1 ราศีมังกรแรม1ค่ำเดือน 1ถึงขึ้น15ค่ำเดือน 2 ราศีกุมแรม1ค่ำเดือน 2ถึงขึ้น15ค่ำเดือน 3 ราศีมิน และ แรม1ค่ำ เดือน 3ถึงขึ้น15ค่ำเดือน 4 ต่อไปก็มาดู สมุฏฐานเตโชสมุฏฐานปฐวีสมุฏฐานวายโยสมุฏฐานอาโปที่มี ราศีต่างๆที่กำเริบหย่อนพิการนะครับมาเริ่มอันแรกเลยราศีเม เดือน 4กำเริบจากภัททปิตตะราศีพฤกษ์เดือน 5 หัตไทยวัตถุ ราศีเมถุนเดือน 6หัตไทยวาตะ ราศีกรกฎเดือน 7สอเสมหะ ต่อไปก็เป็น ราศีที่หย่อนนะครับ เดือน 8 ราศีสิงห์อภัททปิตตะ ราศีกันเดือน 9 อุทริยะ ราศี ตุลเดือน 10 สัตตกวตะ ราศีพิจิกเดือน 11 อุละเสมหะ ต่อไปก็พิการนะครับราศีธนูเดือน 12 กำเดา ราศีมังกรเดือน 1 กาลิสะราศีกุมเดือน 2 สุมนาวตะ ราศีมินเดือน 3 คู่เสมหะ ก็ต่อไปเรามาดู อุตุสมุฏฐานนะครับอุตุสมุฏฐาน อันแรกเลยก็คือฤดู 3 แบ่งเป็น 4 เดือนนะครับ คิมหันตฤดูสมุฏฐานปิตตะวสันตฤดูสมุฏฐานวาตะ เหมันตฤดูสมุฏฐานเสมหะปิตตะวาตะเสมหะนะครับจำอันนี้เลยไปนะฮะ ฤดู 6 ฤดูละ 2 เดือนคิมหันตฤดูพิกัดปิตตะเสมหะละคนวสันตฤดูพิกัดปิตตะวาตะละคนวสานะฤดูพิกัดวาตะปิตตะละคน สารทะฤดูพิกัดวาตะเสมหะละคน เหมันตฤดูพิกัดเสมหะวาตะละคน สีศีละฤดูพิกัดเสมหะปิตตะละคน เราก็จำกันอย่างนี้นะครับกิมหันตฤดูวสันตฤดูก็ปิตตะปิตตะทั้งคู่เลย เราจะเป็นคู่ๆนะครับว่าสาระฤดูสารทาฤดูก็วาตะ เหมันตฤดูสีศีละฤดูก็เสมหะ ส่วนละคนนี่เราเริ่มจาก ถ้าเราทำจำตารางนี้ได้นะครับ เราก็เขียนขึ้นมาเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเริ่มจาก สีศีละก็เราเริ่มจากปิตะวตะเสมหะ แล้วก็ปิตะวตะเสมหะอีกทีหนึ่ง ก็เป็นละคนด้านหลัง นะครับ อันนี้จะจำง่าย ตอนที่ผมสอบผมก็ใช้วิธีนี้ นะครับ ต่อไปการสมุฏฐาน การสมุฏฐาน3เริ่มต้นจากยาม1เวลา6โมงถึง10โมงสมุฏฐานเสมหะ ยาม2เริ่มต้น10โมงถึง14นาฬิกาสมุฏฐานปิตตะ ยาม3 14นาฬิกาถึง 18.00 สมุฏฐานวาตะ ก็เราจำง่ายปวสนะครับปวส ก็เริ่มจากปิตตะวาตะเสมหะนะครับ10โมง14นาฬิกาแล้วก็18นาฬิกานะครับ ต่อไปอายุสมุฏฐานนะครับ อายุสมุฏฐานก็เริ่มจากปฐมวัยแรกเกิดถึง16ปี เสมหะเจ้าเรือนมีกำลัง12องศา เกิดโรคเสมหะตั้งต้นวาตะสุดท้ายนะครับ 2. มัชฌิมวัยเริ่มที่16ถึง30ปี ปิตตะเจ้าเรือนมีกำลัง7องศา เกิดโรคปิตตะตั้งต้นเสมหะสุดท้ายนะครับ เราก็จำอย่างนี้ถ้าเราจำตารางนี้ได้นะครับ เกิด ปฐมวัยเกิดจากโรคเกิดโรคจากเสมหะ นะครับ ตั้งต้นไว้นะครับแล้วก็พอมามัชฌิมวัยก็ เสมหะสุดท้าย ปิตตะเจ้าเรือนนะครับคู่เป็น เราทะแยงเป็นคู่อย่างนี้นะครับ ส่วน3ปัจฉิมวัย30ปีขึ้นไป วาตะเจ้าเรือนมีกำลัง10องศา เกิดโรควาตะตั้งต้นปิตตะสุดท้าย เราก็เอา ปิตตะตั้งต้นของมัชฌิมวัยมาเป็นปิตตะสุดท้ายนะครับ ก็จะจำได้ในตารางอายุสมุฏฐานนะครับ ก็เรามาดู ความแตกต่างระหว่างเวชศึกษา กับสมุฏฐานวินิจฉัยนะครับ ก็เริ่มจากมัชฌิมวัยเนี่ย16ปี ถึง32ก็คือเวชศึกษา นะครับแล้วก็ปัจฉิมวัย32ปีถึง64ปี แต่สมุฏฐานวินิจฉัยก็ เริ่มมัชฌิมวัยเริ่มจาก16ถึง32ไอ้30ปี แล้วก็ปัจฉิมวัยก็3 ปี 30 ปีขึ้นไปนะครับ ต่อไปก็สันนิบาตเท่ากับสันนิบาตโทษ3เท่ากับ30 องศา เกิดจากปิตตะ 7 วาตะ 10 เสมหะ 12 ละคนกัน ก็จำแก๊กจำกับปวสนะครับ วันนี้ก็ จบคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัยนะครับ ต่อไปก็จะ เป็นคัมภีร์ โลกนิทานกับธาตุวิภังค์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม บทเรียนตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาขอขอบคุณทุกๆท่านที่ สละเวลาเข้ามา เรียนรู้ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ